ครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ พระมาแล้วนะครับ
เอง
นี่យើងទៅណាលបង
เคย
รุ่นได้เลย
บอกไงดิ
มาเร็วเร็ว มามามาใส่เร็วมาใส่เร็ว พี่ไม่มา
ด้วยกัน
มาใส่
สีดอกเส้นนี้
มานั่งนี่ กินกลาง
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เอ็ดมินน้อยเนี่ยกินไหนเลยเนี่ย บรรยากาศ <laughs> ยามเช้านี้นะพี่น้อง พี่น้องมาดูแม่โพสพตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะฮะ อีกไม่กี่วันนี้ ท้องนา พื้นนาท้องนี้นะฮะ ก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะพี่น้องให้ดูบรรยากาศ นะ วันนี้เช้าแต่ว่าพระอาทิตย์ สาดแสงทอแสงเรืองรองสว่างจ้านะครับพร้อมกับข้าวที่สุกเหลืองอาราม อันนี้ยังไม่สุก แบบว่าจัดนะครับถ้าสุกจัดก็จะเหลืองเหมือนทองนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของท้องทุ่งบ้านนอกของนาเรานะครับ วันนี้ท้องฟ้าโล่งโปร่งนะครับ เมื่อวานก็ไปดูนาที่ ปลูกไว้พี่น้องเป็นข้าวหนักเพิ่งออกรวง เพิ่งออกรวงยังไม่ออกเยอะแบบนี้นะฮะ กำลังออกอีกประมาณ 3-4-5 วันน่าจะออกรวงได้หมดนะครับ ก็จะช้ากว่ากันเพราะเป็นข้าวหนักนู่นต้น ประมาณต้นพฤศจิกา ถึงกลางพฤศจิกาเนี่ยก็คงจะได้เก็บเกี่ยวนะครับถ้าเป็นไปตาม คาดการไว้นะครับสำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้นะฮะเต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์ เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ